สักครู่นะครับ แล้วก็นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นการประชุมภายในใช่ไหมครับผมก็ต้องขอเชิญนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดถ่ายฟุตเพจเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขอเชิญออกจากห้องประชุมนะครับผม เชิญกันด้วยความรักครับไม่มีอะไร
พี่นินจาถอยนิดนึงนะมันบัง ถอยอีกมันบังพี่ต่อหมดเลยครับลงต่ำ
สงกรานต์ไปไหน
อะไรครับ
สงกรานต์ไปไหน
สงกรานต์ไปไหนรอพี่ทิมชวน พี่ทิมไปไหนอ่ะ
อีสานไง
อ๋อ พี่ต๋อมไปไหนครับสงกรานต์ ไปเชียงใหม่เปล่า
อ๋อไปเชียงใหม่สิ
กลับบ้านเหรอ
เออปิ๊กเชียงใหม่เขาบ้าง
พี่ทิมไปอีสานไปจังหวัดไหน
ยังจำไม่ได้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวพูดผิดสถานที่
โอเค
เดี๋ยวพูดผิด
ไวเนาะเพราะสงกรานต์ปีที่แล้วพี่ทิมยังไอ้นี่อยู่เลย
อยู่ลำปางเชียงใหม่
ช่วงกำลังกราฟขึ้น สงกรานต์ปีที่แล้ว